อ๋อท่านเนลสันท่านมาทำอะไรที่นี่ถึงฐานทัพของพวกเราเนี่ย ช่างน่าแปลกใจจริงๆอ๋อพอดีว่าข้ามีข่าวให้พวกเจ้าอะนะแหมขอบคุณมากเลยที่คอยดูแลเราพลเรือนชาวเมืองแล้วก็ผู้คน ที่อยู่แถวนี้นะแล้วก็ทุกที่เลยแหละพวกนายเป็นทหารหน่วยที่ดีมากข้าขอชื่นชม โอ้ขอบคุณมากเลยครับท่านว่าแต่ว่า จริงๆแล้วท่านมาทำอะไรที่เนี่ยท่าน อ๋อข้ามีข่าวดีจะมาบอกเจ้าอ่ะ ข้าได้พานักธุรกิจของข้าเนี่ยไปลงทุนกับกลุ่มคนงานกลุ่มหนึ่งอะนะ ขอให้พวกเขาช่วยสร้างฐานให้พวกเจ้าบอกเลยว่าฐานใหม่สวยมากบอกเลยนะ ลองไปดูไหมล่ะท่าน อ๋อ ผมลองไปดูก็ได้นะท่านนะขอบคุณมากท่านแต่ว่ามันอยู่ทางไหนเหรอท่าน อ๋อ เดี๋ยวฉันจะให้คนนำทางนำไปเองนะนายไม่ต้องเป็นห่วง ไปงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วกันนะบายนะ หัวหน้าทหาร ลาก่อนครับท่านเนลสันขอให้เดินทางปลอดภัยนะท่านนะ ว้าวฐานใหม่ว่ะสุดยอดเลย น่าสนใจจริงๆ โอเคงั้นก็ วันนี้เดี๋ยวฉันกลับก่อนละเดี๋ยวฉัน ถ้าพวกนายถามว่า แล้วฐานนี้จะเอายังไงเดี๋ยวฉันจะให้คนมาดูแลแทนนะไม่ต้องห่วงหรอก นะ อ๋อได้ท่านโอเคโอเค ขอบคุณมากท่าน โอเคท่านเดินตามผมไปเลยท่านเพราะว่าเดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วแหละท่านนะอันนี้เป็นทางผ่าน อ๋อขอบคุณมากนะนายพลทหารตัวน้อยเอ้ย โอ้ ข้าตื่นเต้นและสีว่าจะเป็นยังไงหน้าที่แห่งนั้นเนี่ย ว่าไหมฮอตสปอต ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะท่านนะดูน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวเชียว ผมอยากไปถึงเร็วๆแล้ว มันก็อีกไม่ค่อยไกลหรอกนะท่านนะประมาณ ไม่กี่พันเมตรเองเนี่ยไม่กี่กิโลเองท่าน เราก็ใกล้ถึงแล้วแหละ ไปเดินทางกันต่อเลยท่านนะอย่าให้เสียเวลามาก ไปทุกคนเดินทาง เอาละท่าน ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ก็เนี่ยท่านเชิญเลยบ้านใหม่ของพวกท่านนะบอกเลยว่าสวยมากเดี๋ยวผมขอแนะนำให้นะท่านนะ นี่คือป้อมยามกันเลยท่านและก็ดำๆนี่คือกับดักน้ำก็เวลาเดินเข้าฐานก็ระวังด้วยนะท่านนะระวังด้วย อันนี้ก็จะเป็นผู้แบบว่าเสาไว้กันผู้แบบว่าคนขับรถเข้ามาแล้วแบบว่า มันจะได้ติดเนี่ยท่านนะพวกรถถังอย่างนี้ แล้วก็มีกล่องเสบียงอาหารอาวุธแล้วก็น้ำดื่ม อุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนานาแล้วก็บ้านนะบ้านหลังใหญ่สุด3หลังใหม่หลังเดียวแต่มีสามช่วงก็คือของ หัวหน้าทหารนะ ตรงนี้เป็นบ้านของท่านฮอสปอตกับท่านไอเซล ส่วนที่เหลือเป็นบ้านของทหารทุกหน่วยเลย อยู่ได้ตามอัธยาศัย ส่วนตรงนี้3จุดนี้เป็นคุกสำหรับนักโทษ หรือว่าคนทำผิดก็มาขังได้นะท่านนะ ด้านนอกจะถามว่าทำไมมีซากปรักหักพังแล้วก็อ๋อ มันเป็นฐานทัพลับมาท่าน ทำให้มันดูไม่น่าสงสัยหน่อย ก็คือแบบว่าจะมีพวกเศษพวกนี้แหละก็ ทำให้น่ากลัวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ โอเคนะท่านนะ พวกผมมาได้แค่นี้แหละ ผมต้องกลับแล้วล่ะนะ เดี๋ยวท่านเนลซันเขาก็เป็นห่วง โอ้ ฐานเจ๋งมากเลย เจ้า ทหารไวกิ้งเอ้ย เดี๋ยวพวกเราขยายเข้ามาอยู่เองแหละ ขอบคุณมากนะ ฝากขอบคุณท่านเนลซันด้วย ที่ให้ฐานใหม่เรา ขอบคุณมาก โอเคครับท่าน งั้นพวกผมไปกันละ เอ้ย พวกเราเดินทางกลับบ้าน โอเคท่าน ไหนๆก็ย้ายมาอยู่แล้ว ก็ตกแต่งเลยแล้วกัน นี่หลังสวนนี่แหละ แล้วก็หลุมศพ ของพ่อฉัน พ่อฉันเป็นทหารที่เก่งกาจมาก ตายในสงครามโลกนะ ถ้าท่านยังอยู่ ท่านคงจะมาช่วยพวกเราต่อสู้กับซอมบี้แล้วแหละ บอกเลยว่าท่านเป็นหนึ่งในทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ข้าอยากเป็นเหมือนท่านจริงๆ แต่ข้าต้องผ่านประการด่านสุดท้ายไปก่อน ก็คือการเอาชนะสงครามนี้ให้ได้ แต่เหมือนจะไม่มีวันหยุดเลยแฮะ เฮ้ย ช่างกังวลจริงๆ ท่านหัวหน้า ท่านหัวหน้า ท่านอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ข้าอยู่หลังบ้านข้า ไม่มีอะไร อ๋อ โอเคท่าน พอได้เห็นท่านหายตัวไปนานนะ พวกเราเลยสงสัย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ข้าแค่อยู่หลังบ้านข้า เฮ้ย ลูกน้องข้าก็แข็งแกร่งอยู่แล้วแหละ ฐานนี้ก็ดูดีนะเนี่ย เจ๋งไปเลย ย้ายเข้ามาอยู่ได้1 อาทิตย์แล้ว ถือว่าดีจริงๆ โอเค ได้เวลา กลับไปทำงานต่อแล้วสินะ เอ้ย พวกแกทั้งหมดรอฉันด้วย เดี๋ยวกินข้าวเย็นกัน เรามากินด้วยกันเนี่ยแหละ โอเคครับท่าน ฐานนี้จะรุ่งแล้วสินะ เรา